คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน Better Health Better Life วันนี้พบกับดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีนฤมิตเลิศ อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ค่ะ ในเรื่องอุบัติเหตุในเด็ก เมื่อลูกตกจากที่สูง ปัจจุบันนี้หรือเมื่อเร็วๆนี้ เราก็มักจะได้ยินข่าวเด็กพลัดตกจากที่สูงบ่อยครั้ง เช่น เด็กหญิงอายุ 5 ปี พลัดตกจากที่สูง ในโรงแรมชั้นที่ 12 นะคะ จากระเบียงในโรงแรมแห่งหนึ่ง พัทยา คุณพ่อของเด็กไม่เชื่อ จึงมีการไปดูกล้องวงจรปิด พบว่าเด็กออกจากห้องพัก วิ่งมาตามระเบียง โดยไม่มีผู้ใหญ่หรือใครๆอยู่เลยค่ะ เมื่อจะกลับเข้าห้องพบว่าประตูห้องพักปิดล็อกอัตโนมัติ เด็กจึงวิ่งกลับไปกลับมา ไปเปิดประตูห้องอื่นอีกครั้งแต่ก็เปิดไม่ได้ เด็กจึงหันมาระเบียงด้านใน ปีนขึ้นไปบนระเบียง และก้าวพลาดตกลงมาจากชั้น 12 อาการสาหัส ต้องเข้ารับการรักษาในห้อง ICU นะคะ คุณพ่อของเด็ก เมื่อเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจากกล้องวงจรปิด จึงทราบความจริง และรู้สึกเสียใจมาก อีกข่าวหนึ่งก็เป็นเด็กชายอายุ 4 ปี พลัดตกจากชั้น 7 ที่เป็นแฟลตพักอาศัย ย่านถนนแจ้งวัฒนะ อาการสาหัส และพบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ จากตัวอย่างข่าวที่ดิฉันได้ยกมาให้ท่านผู้ฟังฟัง จะพบได้ว่าการเกิดอุบัติเหตุในเด็กเล็กอายุ 1-3 ปี และเด็กวัยก่อนเรียนอายุ 4-6 ปี เป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึง และเมื่อเกิดขึ้นแล้ว คุณพ่อคุณแม่ของเด็กตลอดจนญาติพี่น้อง ก็จะมีความเสียใจอย่างมาก นำมาซึ่งการโทษตัวเอง และมีผลกระทบด้านจิตใจของพ่อแม่ผู้เลี้ยงดู เป็นระยะเวลายาวนาน ได้ค่ะ ดังนั้นเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในเด็กตั้งแต่ต้น ดิฉันจึงอยากนำความรู้เพื่อการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในเด็กช่วงวัย 1-6 ปี มาฝากคุณพ่อคุณแม่เพื่อนำไปปฏิบัติและเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ ดังรายละเอียดต่อไปนี้นะคะ ในด้านของตัวเด็ก เนื่องจากเด็กเป็นเด็กเล็ก ความซุกซนและความอยากรู้อยากเห็นมีมาก คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรปล่อยให้เด็กอยู่ในที่สูงตามลำพัง ไม่ควรให้เด็กเล่นใกล้บันได ประตู หน้าต่าง หรือระเบียง เพราะอาจปีนระเบียงตกลงมาได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรอยู่ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด ขณะที่เด็กเดินขึ้นหรือลงบันได หรือควรหาที่กั้นบันไดปิดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กปีนขึ้นบันไดเองตามลำพัง กรณีที่เด็กเล็กวัย 1-3 ปีซุกซน และเกิดอุบัติเหตุตกจากที่สูงลงมาแล้ว ส่วนใหญ่มักจะเอาศีรษะลง เพราะศีรษะเป็นส่วนที่หนักกว่าอวัยวะอื่นๆ หากเกิดอุบัติเหตุตกจากที่สูงแล้ว การปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีความสำคัญที่สุด แนะนำให้ปฏิบัติดังนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ข้อที่ 1 รีบเข้าไปปลอบโยนให้หายตกใจ ให้หยุดร้องไห้ ประคองให้ลุกขึ้นนั่ง ให้กำลังใจ ข้อที่ 2 คุณพ่อคุณแม่ตรวจดูร่างกายของเด็กนะคะว่ามีบาดแผลที่ไหนหรือไม่ มีแขนขาหัก หรือมีฟกช้ำที่ตำแหน่งไหน ข้อที่ 3 คุณพ่อคุณแม่ดูบริเวณศีรษะให้ละเอียดนะคะ กรณีศีรษะถูกชนกระแทกอย่างแรง อาจจะปูดนูนบวมขึ้นมาทันที เด็กจะมีศีรษะโนค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้มีเส้นเลือดมากนะคะ ทำให้บวมได้ง่าย ก็ให้ปฐมพยาบาลโดยการใช้ผ้าชุบน้ำเย็น ประคบใน 24 ชั่วโมงแรกค่ะ ประคบครั้งละ 15 นาที ภายหลัง 24 ชั่วโมงไปแล้ว ให้ชุบน้ำอุ่น ประคบครั้งละ 15 นาที ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกต ประเมินความรู้สึกตัวของเด็กทันทีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ กรณีที่หลังเกิดอุบัติเหตุแล้ว ลูกรู้สึกตัวดี เล่นได้ ทานได้ พูดคุยได้ เดินได้ยกแขนขาได้ตามปกติ การมองเห็นชัดเจนไม่พร่ามัว ไม่มีอาการปวดศีรษะ เด็กก็จะปลอดภัยค่ะ ไม่มีปัญหาเลือดคั่งในสมอง แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ หากเด็กมีอาการปวดศีรษะมากขึ้น ระดับการรู้สึกตัวแย่ลง เช่น ซึมลง ทานอาหารได้น้อยลง หรือมีอาการอาเจียน การมองเห็นแย่ลง เห็นภาพซ้อน มองเห็นไม่ชัดนะคะ ตาพร่ามัว หากมีอาการดังกล่าว ต้องรีบพาไปพบแพทย์ด่วนนะคะ เพราะศีรษะอาจจะได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง จนมีเลือดคั่งในสมอง เกิดปัญหาความดันในกระโหลกศีรษะสูง เป็นอันตรายค่ะ อาจจะต้องได้รับการผ่าตัด รักษาโดยด่วน หรือจะต้องได้รับการสังเกตอย่างใกล้ชิด กรณีที่หมดสติทันทีนะคะ โดยเฉพาะในเด็กทารก 4 เดือนขึ้นไปนะคะ หากว่ามีศีรษะกระแทกพื้น หายใจผิดปกติหรือมีอาการชัก ควรเรียกรถพยาบาลทันที ถ้าเด็กไม่หายใจ ก็ให้รีบทำการกู้ชีวิต เพื่อให้ช่วยในเบื้องต้นนะคะ หรือกรณีที่มีเลือดไหล ก็ให้หาผ้าสะอาดมากดห้ามเลือดไว้ก่อนค่ะ สำหรับด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนะคะ ตามพัฒนาการของเด็กที่อายุมากกว่า 4 เดือนขึ้นไปเนี่ย เด็กจะมีพัฒนาการในการขยับตัวมากขึ้น พลิกคว่ำพลิกหงาย ทำให้เสี่ยงต่อการตกเตียงได้ง่ายค่ะ ก็ขอแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ว่าไม่ควรใช้เตียงที่มีความสูงเกิน 120 เซนติเมตรนะคะ และเตียงที่มีซี่กรงที่กั้นระหว่างช่องก็ควรจะไม่ห่างกันมากกว่า 6 เซนติเมตรค่ะ เพราะหากช่องที่ระหว่างซี่กรงของเตียงเนี่ยค่ะถ้าห่างกันมากเกินไป จะทำให้เด็กได้รับอันตราย เพราะอาจจะหลุดและก็ติดอยู่ในช่องระหว่างซี่กรงของเตียงนั้นได้นะคะ โดยสรุปนะคะ การป้องกันไม่ให้เกิดย่อมดีกว่าการรักษาอย่างแน่นอน การเกิดอุบัติเหตุในเด็กเล็กวัย 1-3 ปี และเด็กวัยก่อนเรียน 4-6 ปี สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ เนื่องจากธรรมชาติของเด็กวัยนี้เป็นวัยที่อยู่ไม่นิ่ง สนใจอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลา จึงขอฝากผู้ปกครองทุกท่านให้เฝ้าระวัง ดูแลบุตรหลาน ป้องกันไม่ให้เด็กตกจากที่สูง ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อสมอง และเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ ด้วยความห่วงใยนะคะ อย่างไรก็ตาม ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ ผู้เลี้ยงดูบุตรทุกๆคนค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะ จากสาระดีๆที่นำมาฝากในวันนี้ เป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ประโยชน์และนำไปปรับใช้นะคะ สำหรับวันนี้ สุขภาพกายที่ดีส่งผลให้ชีวิตเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ได้ใหม่ ในทุกวันพุธ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 675 5304 สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน